สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุล วันนี้จะมาทำนายด้วยไพ่สามใบในการทำนายดวงการงานการเงินและความรักประจำเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะคะ ในใบแรกนะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ได้เป็นคิงถือถ้วย ใบที่สองไพ่ฤาษีค่ะ และใบที่สามได้ควีนถือเหรียญ เอ๊ะ ชาวราศีตุลกำลังคิดที่จะทำอะไรเนาะ ในส่วนของทางด้านการงาน ชาวราศีตุลสามารถทำงานไปได้ด้วยดีนะคะ งานนี้ได้เรื่อยๆ มีการสนับสนุนนะคะ เอ่อ แน่นอนมีการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ค่ะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้ามีงานที่มีปัญหาก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหางานตรงนั้นไปได้ค่ะ ด้วยความที่ใช้ความคิดที่รอบคอบมาก หรือถ้าเรากำลังประสบปัญหาอะไรก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนตรงนั้นค่ะ ในส่วนของทางด้านการเงินช่วงนี้ชะลอการลงทุนออกไปก่อนนะคะ หรือกำลังที่ที่คิดที่จะซื้ออะไรก็ตาม เอ่อ ให้ชะลอออกไปก่อนนะ เดี๋ยวมันจะได้ของไม่ค่อยดี แต่ถ้าอยากที่จะลงทุน ไพ่แนะนำว่าให้ลงทุนในส่วนของทางด้านของความรู้ เพราะว่าในส่วนของการงานเนี่ยทำงานได้เรื่อยๆค่ะ เหมาะ เหมาะกับคนที่ทำงานประจำนะ เหมาะกับคนที่ทำงานประจำ หัวหน้าหรือเจ้านาย หรือคนรอบข้างใกล้ชิดเนี่ยก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี หรือแม้กระทั่งว่า เอ่อ เขามีปัญหาอะไรเขาก็สามารถที่จะปรึกษาเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ตรงนี้ก็ชะลองดการลงทุนออกไปก่อนนะคะ ไพ่แนะนำนะ อย่าเพิ่งลงทุนนะคะ แต่ถ้าจะลงทุนในการเรียน การศึกษาเพิ่มเติม หรือ หรือที่ผ่านมามีปัญหาอะไรที่มันรบกวนจิตใจเราอยู่ แล้วเราอยากที่จะอยู่คนเดียว หรือหลบหลีกจากสังคมที่มันค่อนข้างที่จะวุ่นวาย ที่มันวุ่นวายใจ มัน มันอยากอยู่คนเดียวเพื่อทบทวนในสิ่งนั้นอยู่ มันมีอะไรที่กำลังรบกวนจิตใจเราอยู่ หรือเรากำลังคิดถึงใครบางคนอยู่ก็ได้นะคะ ในส่วนของทางด้านความรักก็แน่นอนน่าจะกำลังคิดถึงใครบางคนอยู่ที่เป็นแฟนเก่าเพื่อนเก่าคนรักเก่าที่กำลังมีปัญหากันหรือจบกันไปแล้ว หรือกำลังงอนกันอยู่ หรือกำลังที่จะ นอยกันอยู่อะไรประมาณนี้เนาะ อ่า อาจจะมีการ งอนๆกัน อาจจะมีการห่างเหินด้วยภาระและหน้าที่ของการงานที่มีเข้ามานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าถามถึงว่า ชาวราศีตุล ยังคงคิดถึงคนรักไหม ใช่ค่ะ ยังถือไว้อยู่เลย ยังคง ยังคงคิดถึงคนรักเก่า คนเก่า แฟนเก่า เพื่อนเก่า หรืออะไรเก่าๆ ยังนึกถึงอยู่เลยค่ะ ยังถือเอาไว้อยู่ หรือถ้าถามว่าเขาคนนั้นกำลังนึกถึงตุลอยู่ไหม ใช่ค่ะ ตอบว่าอันเนี้ยขอตอบนะ ขอตอบแทนแล้วกัน บอกว่าเขากำลังคิด เขาก็ยังคงคิดถึงตุล แล้วก็กำลังถือความคิดนั้น ไว้ในใจอยู่ ยัง ยังคงนึกถึงอยู่ค่ะ ยังนึกถึงสิ่งดีๆที่เคยมีให้กันนะ ความเอื้ออาทรที่เคยมีให้กัน ยังนึกถึง เพราะอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันมั่นคง หรือกำลังที่จะ มีการง้อกันเกิดขึ้น อาจจะได้ของฝากของขวัญ เป็นสิ่งของแทนใจ เป็นสิ่งของที่ น่ารักน่ารักก็ได้ อืม เนี่ย มันอาจจะดีต่อใจ หรือ หรืออีกกรณีหนึ่ง ตุลอยากให้ใครกลับมา ตุลนะ ตุลอยากให้ใครกลับมา แต่ เขาอาจจะบล็อกคุณก็ได้ <laughs> หรือคุณบล็อกเขา ก็ได้ แต่อันนี้เหมือนอยากให้เขากลับมาเลย อันนี้บอกว่า เขาก็ยังคงนิ่งๆอยู่ ยังคงอยู่เฉยๆอยู่ ยังไม่มีการ take action ใดๆ ยัง ยัง ยังนั่งนิ่งอยู่แบบนั้นอยู่เลย อะไรประมาณนี้นะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ นานวัน เดี๋ยวเขาก็คิดได้เองแหละ แล้ววันหนึ่งเขาก็จะตื่นรู้ของเขาเองแหละว่า สิ่งที่มันเคยเป็นมาหรืออะไรอยู่อย่างเงี้ย ถ้า ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเขาเป็นคนที่ดี เขาก็ต้องกลับมาหาเราด้วยความดีของเขานั่นแหละค่ะ แต่ถ้าคนไหนที่จบกันไปเลิกกันไป อาจจะกลับมาพูดคุยกันในฐานะที่ หนึ่งนะคะ เป็นเพื่อน เพื่อนร่วมงาน ยังคง ตัดขาด ยัง ยังไม่ตัดขาดกันนะ ยังตัดขาดกันไม่ได้หรอก ยังคงนึกถึงกันอยู่เลย ยังถือกันไว้อยู่เลยค่ะ ต่างฝ่ายต่างก็ยังนึกถึง ยังคิดถึงกันอยู่เลยนะ ในส่วนของทางด้านความรัก แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเราค่ะว่า เราจะเลือกเดินต่อไปกับเขาไหม แต่เขาก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะ อืม เพียงแค่ว่า เขาคงอยากมีมุมส่วนตัวของเขาเนาะ อืม ดังนั้นบางครั้งตนเองก็เลยมองว่า เออ ฉันก็จะนั่ง นั่ง นั่ง นั่งคอยถ่ารออยู่ตรง <laughs> ถ่านะ เออ ถ่า what's ถ่า mean เออ ถ่าก็คือนั่งรออยู่ตรงนี้ หรือรอคอยใครสักคนอยู่ตรงนี้ อย่างมีคุณค่าในตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่ว่าเราจะเป็นหญิงเป็นชายเป็นเพศใดก็ได้ค่ะ นะคะ ตรงนี้มันไม่ได้บ่งบอกถึงขนาดนั้นนะคะ เพียงแค่เราจะอาจจะยึดมั่นในสิ่งที่ดี คุณงามความดีของเรา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ ที่เราทำกับ กับเขาเนาะ แล้วในสิ่งที่เราอยากได้ตอบกลับมา เราก็อยากได้ในสิ่งที่ดีๆ หรือการรอ การรอรู้บางสิ่งบางอย่างในอนาคต ดังนั้นในอนาคตค่ะ คุณจะได้ข่าวดีในส่วนของผลลัพธ์หรือความสำเร็จที่จะได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการเงินที่กำลังรออยู่ เรื่องการงานที่กำลังดูดูอยู่ กำลังคิดคิดอยู่ กำลังมองว่าจะเรียนอะไรเพิ่มดี ศึกษาอะไรต่อยอดดีนะ ฉันจะลงทุนเทรดหุ้นอะไรดีนะ ในส่วนไหนดีนะ แล้วมันจะผลอย่างไร ตอนนี้มันกำลังบอกว่าให้ชะลอออกไปก่อน ดังนั้นเดี๋ยวฉันจะไปศึกษาก่อน เทรดหุ้นอันเนี้ย จะไปศึกษาให้มันท่องแท้ และในอนาคตแน่นอนค่ะ คุณสามารถที่จะได้ผลกำไรอย่างแน่นอนนะคะ นั่งหล่อๆ นั่งสวยๆ เงิน และก็ได้เงินด้วย อืม ในส่วนของด้านการเงินนะ หุ้ยดูดี อืม ก็เพราะอันนี้เป็นเป็นการลงทุนด้านความรู้ความสามารถของเรา จงใช้ความอดทน จงใช้ความอดทน เนี่ย ก็บอกว่าอดทนนะนะคะ อดทนเพื่อที่จะได้มา แต่ก็มีความชาญฉลาดในการได้มานะคะ เพราะอันนี้คือเขาเป็นคนที่ค้าขายเก่งเนาะ อืม บางคนอาจจะเหมาะแก่การพ่อค้าแม่ขาย ค้าขายออนไลน์อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เอ่อ ช่วงนี้ก็อาจจะยอดขายอาจจะน้อยลง ลดลง แต่ แต่นะคะ ช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะอาจจะยอดขายเราลดลง หรือได้ ได้เงินน้อยลง ประมาณนี้ drop ลง ก็อาจจะเอาช่วงเนี้ยไปพัฒนาไปปรับปรุงตัวเองนะ ไปพัฒนาไปปรับปรุงตัวเอง ตั้งแต่อดีตเนี่ยเรามีเสน่ห์มากเลย แต่ณตอนนี้เราค่อนข้าง drop ลงเนาะ ก็อาจจะพัฒนาตัวเอง ปรับปรุงตัวเองให้มันดูดีขึ้นนะคะ ก็อาจจะเป็นเหมือนควีนทุเรียนเนาะ นั่งสวยๆ นั่งนับเงินสวยๆ นั่งนับเงินหล่อๆ มีประสบความเกิด มูลค่าในตัวเอง มีความมั่นใจละในอนาคตที่จะเดิน และก้าวต่อไปค่ะ เพื่อนๆชาวราศีตุล สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความรัก ที่มีความสุข มีคนที่เข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็มีการงานที่เจริญรุ่งเรือง ค้าขายร่ำรวย ตลอด ทั้ง ปีนี้และปีหน้าและปีถัดๆไปด้วยนะคะ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเป็นคลิปที่ เออก็ไม่รู้เหมือนกันว่านึกยังไงถึงมาทำมันนะคะ ก็ก็เลยทำออกมา <laughs> ได้แบบสภาพนี้ ก็ลองฟังกันดูค่ะ ถ้าชอบก็ลองกดไลค์กดแชร์ หรืออาจจะกดติดตามเป็นเพื่อนแล้วมาคุยในเมนต์ได้เลยนะคะ ยินดีมากๆค่ะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ในการที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ